พามาดูวิธีการติดตั้งประตู PS ตั้งแต่เริ่มรวมไปถึงวิธีการตรวจสอบความเรียบร้อยของงาน เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าประตูบ้านของคุณติดตั้งโดยได้มาตรฐานค่ะ จริงๆ แล้วนะคะ วิธีการติดตั้งประตูแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันจะมีวิธีแตกต่างกันนะคะ แต่วันนี้เราจะพามาดูวิธีการติดตั้งประตู PS หรือ Polystyrene โดยเฉพาะ ซึ่งจะมีวิธีและข้อควรระวังที่ต้องใส่ใจ เช่น การติดตั้งบานพับค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ยึดวงกบทั้ง 3 ด้านเข้ามาหากันค่ะ เริ่มด้วยการนำวงกบทั้ง 3 ด้านนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันให้เป็นกรอบโดยสมบูรณ์ค่ะ วิธีก็คือใช้ตะปูลมยิงในการยึดวงกบให้เข้าหากันค่ะ เพื่อให้แน่นหนานั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อวงกบแน่นได้รูปแล้ว ยกวงกบเข้าไปที่ช่องปูน หรือช่องประตูที่เตรียมไว้นั่นเองค่ะ จุดสำคัญในข้อนี้ต้องวัดขนาดช่องปูนล่วงหน้าให้พอดีกับวงกบค่ะ เพื่อป้องกันการหลวมขณะติดตั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คือยึดวงกบกับผนังค่ะ หลังจากวางวงกบเข้าตำแหน่งในช่องปูนแล้วให้เริ่มยึดวงกบกับผนังด้วยสกรูและสว่านค่ะ จากนั้นตรวจสอบด้วยระดับน้ำหรือเลเซอร์ ให้ได้แนวดิ่งระดับที่ถูกต้องค่ะ ก่อนจะติดตั้งทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ประตูติดหรือฝืดขณะติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ จุดสำคัญในข้อนี้ยึดจากฝั่งบานพับก่อนเสมอค่ะ เพื่อให้ประตูแนบสนิทไม่แอ่นหรือปิดเองนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คือการติดตั้งบานพับประตูค่ะ การติดตั้งบานพับประตูนะคะ โดยวัดจากขอบบานประตูลงมา 15 เซนติดบานพับตัวแรกค่ะ และลงมาจากบานพับตัวแรก 15 เซนจะเป็นการติดบานพับตัวที่ 2 ค่ะ ต่อมาวัดจากล่างขึ้นบน 15 เซนติเมตรจะติดตัวที่ 3 ส่วนตัวที่ 4 ให้ติดตรงกึ่งกลางระหว่างบานพับตัวที่ 2 และ 3 ค่ะทำไมต้องติดตั้งบานพับ 4 ตัว 1 นะคะ เพื่อการกระจายน้ำหนักของประตูเป็นไปอย่างสมดุลค่ะ 2 ค่ะ ช่วยลดในการหย่อนกลางแอ่นกลางที่มักเกิดในการใช้บานพับแค่ 3 ตัวค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้ประตูเปิดปิดได้นานขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการยกบานมาติดกับวงกบค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งบานพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำประตูยกมาติดเข้ากับวงกบค่ะ เมื่อยิงบานพับเข้ากับวงกบเสร็จแล้วให้ทดสอบด้วยการเปิดปิดประตูหลาย ๆ ครั้ง ตรวจสอบว่าประตูไม่ติดไม่เบี้ยว และไม่ปิดเองนั่นเองค่ะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงติดตั้งมือจับประตู และเก็บงานด้วยซิลิโคน เพื่อเก็บความเรียบร้อยและทำให้ประตูสวยงามค่ะ แม้ว่าขั้นตอนประตูจะเป็นไปตามลำดับ แต่การติดตั้งจริง ๆ แล้วต้องใช้ความละเอียดสูงและประสบการณ์ เพราะถ้าหากวงกบไม่ได้ระดับ หรือบานพับไม่ถูกตำแหน่ง อาจจะทำให้ประตูปิดไม่สนิท หรือประตูเสียหายในการใช้งานนะคะ ใครที่กำลังวางแผนสร้างบ้านใหม่ หรือมองหาช่างติดตั้งประตู PS ลองปรึกษา LINEDEKOR เรามีประตู PS คุณภาพสูง และมีบริการติดตั้งครบวงจร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดไอเดียดีๆ อย่างนี้ค่ะ